สวัสดีค่ะ นิชาจาก The Girl with CG วันนี้เราก็จะมาพูดกันถึงหัวข้อของ Flexible Hand กันเนาะ ซึ่งนิชาได้แรงบันดาลใจจากคลิปนี้ ที่เป็นนิ้วแบบนี้เนาะ จิ้ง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 เดี๋ยวเราไปดูกัน อันนี้นิชาแบบว่าจำลองมาเนาะ เป็นอาจจะเป็นแค่ข้อนิ้วธรรมดาเท่านั้นเองนะ ไปที่ Pose Mode กันก่อนเนาะ แล้วก็นิชากด R สองตัวนี้ เส้นเอ็นดิ้นอยู่ข้างใน แต่อาจจะไม่ได้เนียนเท่ากับของเขาเนาะ เวลามันบิดเส้นเอ็นมันก็จะบิดไปด้วย โอเค อ่ะ ทีนี้เรามาดูกันว่าเทคนิคที่นิชาใช้เนี่ยนิชาใช้อะไรบ้างเนาะ อันดับแรกเลยเนี่ย นิชาเอ่อได้สร้างในส่วนของเส้นเอ็นมาเนาะ ก็จะอยู่ด้านในนั่นเองนะ อ่ะ นี่นิชาขอใช้เป็นแบบ random นะ นิชาก็จะมีเส้นเอ็นกับในส่วนของกระดูก กระดูกนิชาใช้เป็น sphere เนาะ ซึ่งความจริงเนี่ยเราควรจะใช้กระดูกที่เป็นแบบการ sculpt มากกว่านะ ก็จะมีความสมจริงมากกว่าเนาะ เส้นเอ็นก็อาจจะต้องมีการ sculpt ด้วยเช่นเดียวกันนะ โอเค เดี๋ยวนิชาขอใช้เป็น shade smooth โอเค อ่ะ ประมาณนี้นะ อ่ะ แล้วก็ ตรงส่วนนี้ ตรงส่วนนี้ นิชาใช้เทคนิคของการ shrink wrap เนาะ เราจะ shrink wrap กับตัวของเส้นเอ็นกับตัวของกระดูกนั่นเองเนาะ เดี๋ยวนิชาจะปิดในส่วนของ sphere แล้วก็ปิดในส่วนของเส้นเอ็นไปนะ ถ้าเกิดว่าเราปิด shrink wrap เนี่ย ปิด shrink wrap ในส่วนของเส้นเอ็น ตรงกลางมันก็จะไม่มีแล้ว ปิด shrink wrap ในส่วนของกระดูกนะ กระดูกก็จะหายไปแบบนี้ มันก็จะกลายเป็นแบบนิ้วธรรมดาที่เราแบบทำการ rigging กันเนาะ อันนี้แบบธรรมดาเลย โอเค แต่ถ้าเกิดว่าเรามีความจำเป็นที่จะต้องเอ่อเน้นตรงส่วนนี้ให้มันดูแบบ realistic หรือว่าอยากจะให้งานของเราเนี่ยดูมีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้นเนี่ย เราก็สามารถใช้เทคนิค shrink wrap ได้เลยเนาะ นิชาก็ shrink wrap ไปในส่วนของเส้นเอ็นนะ แล้วก็ในส่วนของกระดูกเนาะ ก็จะใช้ประมาณนี้ เทคนิคความจริงก็มีแค่นี้นะ แต่ว่าเราจะต้องไปจัดการเรื่องของ retopology อีกครั้งหนึ่งเนาะ อ่า ซึ่งเดี๋ยวนิชาจะให้ดู ไอ้ตรงที่มันเบียดเบียดกันเนี่ยความจริงเนี่ยเราควรจะ ต้องใช้ อาจจะต้องใช้ driver ช่วยนะคะตรงนี้เนาะ ไม่แน่ใจว่าจะ อันนี้นิชายังไม่แน่ใจว่าใน ฟอรัมเนี่ยเขา แก้ตรงนี้กันยังไงนะ ถ้าเกิดว่าใครรู้ ถ้าเกิดว่าใครรู้นี่ บอกนิชาทีนะ โอเค โอเค อ่า ก็ประมาณนี้ค่ะสำหรับคลิปนี้ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับนิชาด้วยนะคะ